ชาชาชาขีขีขีชื่อชื่อชื่อชูชูชูชชชชเรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซนต์ สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศอาจารย์ธนกฤษศรีใสโทร0825417999หรือไลน์ ID TK242497 เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ขอสอนออนไลน์ภาษาไทยบายคุณครูใหญ่อาจารย์ธนกฤษศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์สนใจโทร0825417999อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ